วันนี้มีเคล็ดลับมาฝากสามท่าง่ายๆเลยนะครับก้มยังไงไม่ให้ปวดหลังแอบคุณรู้จักการพับสะโพกไหมครับเหมือนผ้าเอามาพับไว้ใช่ไหมไม่ใช่การพับสะโพกทำยังไงรู้ไหมครับ อ่าเดี๋ยววันนี้มาดูการการพับสะโพกของลุงติ๊บหนึ่งสองสามดึงขึ้นเฮ้ยอึ๊บฮึบฮึบฮึบ ได้แล้วครับโอ้โหออกมาก่อนโอ้โหเปียกเหงื่อนะเบ่งกล้ามโชว์ท่านผู้ชมหน่อยเด้ร่างสามของกระทิงหนึ่งสองสามจ้า สวัสดีครับวันนี้ลุงติ๊บจะพามากินอาหารสไตล์ออสเตรเลียนะครับที่อยู่แถวย่านพระรามห้านั่นเองร้านนี้มีทีเด็ดแล้วก็เป็นร้านที่ผมอยากจะแนะนำมากร้านชื่อว่า Reminder นะครับผมอยู่แถวนี้เองใกล้ๆพระรามห้านะครับดูสไตล์ร้านก่อนขาวเขียว clean clean เหมาะกับสายถ่ายรูปสายเช็คอินห้ามพลาดครับผมมีวิวดีๆสำหรับไว้ถ่ายรูปหลังร้านด้วยมามาดูเลย ดูเมนูแต่ละอย่างนี่น่ากินทั้งนั้นเลยครับเมนูที่ผมจะสั่งวันนี้ Egg Benny ก็จะเป็นครัวซองนะครับมีไข่แล้วก็จะมีเบคอนแล้วก็เป็นซอสสไตล์ออสเตรเลียทางสูตรเฉพาะของทางร้านเลยเนี่ยแล้วเมนูที่สองก็คือสปาเกตตี้ครีมซอสเห็ดทัฟเฟิลเนื้อปูแล้วก็บวกไข่กุ้งนี่เมนูนี้ การพับสะโพกก็คือก้มเอามือจับนี้นี่ประสานกันเราจะทำการเคารพกันเหมือนกันเราก่อนเราต่อสู้อ่าอ่ายืนตรงหน้ากันก้มเก่งไว้ให้เป็นตัว ฉากไว้หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบยืดขึ้นนี่เขาเรียกว่าการพับสะโพกท่าที่ถูกต้องในการพับสะโพกคือหลังเราจะตั้งฉากกับพื้นเหมือนเป็นตัว L กับหัวเป็นฉากเนี้ยครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าขาผมตึงมากกล้ามเนื้อตรงนี้ถูกยืดด้วย เอ็นตรงส่วนนี้ก็จะถูกยืดขยายด้วยหนึ่งท่าคือสิบวิถูกไหมฮะทำสักสามครั้งก็ได้นับเป็นหนึ่งเซตมันจะเป็นการช่วยยืดกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเรามันจะทำให้เราก้มหยิบของหรือจับหยิบอะไรก็แล้วแต่กล้ามเนื้อส่วนนี้มันถูกการขยายอยู่แล้วมันจะทำให้ลดอาการที่มันจะบาดเจ็บได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากก้มแล้วปวดเอี้ยวตัวแล้วปวดหรือเมื่อยอ่ะทำแบบนี้ทุกวันเชื่อผม ว้าวมาแล้วเมนูแรกของเรานี่หน้าตาน่าทานมากเลยครับนี่ก็คือ Egg Benny นั่นเองนะครับก็จะมีเนี่ยครับครัวซองแล้วก็จะมีเห็นไหมครับจะมีไข่แล้วก็เบคอนตรงกลางแล้วก็สูตรของทางร้านก็เป็นซอสเฉพาะนะครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดู ไข่แดงนะครับเวลาทานนะครับเขาก็จะประมาณนี้ ว้าวดูสิก่อน โอ้โหเสียงกรอบแบบครัวซองที่ร้านนี้แบบสุดยอดจริงครับแนะนำเลยนะครับถ้าใครจะมาทานร้านนี้นะครับ Egg Benny นะครับอร่อยแน่ อืมอร่อยมากท่านผู้ชมคือซอสแบบหอมมากครับเป็นสูตรเฉพาะทางร้านเลยนะแล้วก็ไข่แบบดูสิ น่ากินขนาดไหน เป็นสูตรที่อร่อยมากความลงตัวของเขานะครับโครัวซองอะครับมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไข่ที่เป็นน้ำเยิ้มๆอย่างเงี้ยเวลามันราดลงไปแล้วมันย้อยลงไปที่ตัวเบคอนเนี่ยดูใกล้ๆครับมันน่ากินขนาดไหนท่านผู้ชมกินคู่กับครัวซองกรอบๆแบบนี้ครับ ดูดิในหนึ่งคำอ่ะมันคุณภาพสุดๆอ่ะ อร่อยมาก มาต่อกับท่าที่สองเลยท่าที่สองก็คือคล้ายกันแต่ advance ขึ้นรอบนี้เราจะก้มลงไปอีกเอามือก้มลงมาเกือบถึงฝ่าเท้าเนี่ยครับแล้วค้างไว้สิบวิเห็นไหมครับจากหลังที่ตึงเมื่อกี้ตั้งฉากท่าแรกตอนนี้หลังเรางอเห็นไหมครับหลังเราจะโค้งในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อส่วนหลังของต้นขาทั้งขาบนขาล่างเนี่ยก็จะถูกยืดขยายพร้อมกับมือที่ก้มลงไปเนี่ยเกือบจะแตะพื้นละนับสิบวินับเป็นหนึ่งครั้งทำอย่างเงี้ยซ้ำกันนะครับสักสามเซตก็ได้เซตละสิบวิมันจะรู้สึกเลยว่ามันเริ่มตึงหลังเราได้การยืดเราจะรู้สึกเลยว่ามันไม่เมื่อยหลังง่ายมันไม่เจ็บหลังทำแบบนี้ทุกวันเชื่อเหอะครับว่ามันมีการยืดขยายของกล้ามเนื้อแล้วร่างกายมันจะเรียนรู้ว่าการขยับเหล่านี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อไม่ยึดมีการผ่อนคลายตลอดเวลาลองทำดูเชื่อผม โอ้ยเนื้อปูแบบเป็นก้อนเลยครับก็มีไข่กุ้งโรยข้างบนอีกเป็นสปาเกตตี้ครีมซอสเห็ดทัฟเฟิลแล้วก็เนื้อปูบวกไข่กุ้งนะครับข้างบนนี้บอกเลยว่า signature เลยนะครับอยากให้ทุกคนมาลองทานกันดูนะครับเส้นสปาเกตตี้เขาเหนียวนุ่มมากคือมีความพอดีมากเลยครับนี่สปาเกตตี้ที่ถูกต้องเวลาทานต้องอย่างเงี้ยเนื้อปูเป็นก้อนเลยนะครับเราต้องท็อปปิ้งด้วยไข่กุ้งว้าวดูในหนึ่งคำของผม ครีมซอสของทางร้านนะครับที่เป็นสูตรเฉพาะเนี่ยอร่อยมากแล้วเนื้อปูหวานมากผมบอกใครที่ชื่นชอบสปาเกตตี้นะครับห้ามพลาดเลยเมนูนี้โอ้ ดูดีดูดีถามว่าคำใหญ่ขนาดนี้ลุงติ๊บกินได้ไหม ไม่หวั่นนะ อร่อยมาก ท่าสุดท้ายท่าที่สามพี่ทิงท่าที่สามคือยืนตรงก้มไปแล้วเอามือจับข้อเท้านะครับจากเมื่อกี้เราเอามือยืดตรงใช่ไหม advance เออแบบนั้นเลยแบบกระทิงโอ้โหแต่เปลี่ยนกันจับข้อเท้าด้านหลังอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ราคาไว้สิบวิโอเคอ่ะพร้อมอ่ะดูลุงติ๊บนะพี่ทิงเอามืออ้อมไปจับด้านหลัง ตอนแรกอยู่อย่างนี้แต่เนี้ยพอเราเอามือมาจับปุ๊บเราดึงลำตัวเราให้แนบไปกับขาอีกแล้วก็พยายามเกร็งขาให้ตึงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค้างไว้สิบวิหนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบแผ่นหลังเห็นไหมครับแผ่นหลังผมไม่ตึงนะมันจะงอ เห็นไหมครับโค้งเพราะฉะนั้นสามท่าเนี่ยมันเป็นการยืดขยายกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเรามันจะช่วยผ่อนคลายมันจะทำให้เราไม่เมื่อยล้าหลังได้ง่ายลองไปทำกันดูเชื่อผมรับรองเลยว่าแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีแต่ทิ้งครับเราพร้อมจะไปกินกับร่างสองยังพร้อมยังพร้อมแล้วไปเลยลุยเย้เอาเสื้อไปด้วยท่านผู้ชมไปตามมาเลยครับเอาละครับหลังจากที่ทานอาหารคาวเสร็จแล้วทางร้านเขายังมีขนมและของหวานให้ด้วยเนี่ยผมก็ได้สั่ง Peanut Butter and Berry Jam Toast Sandwich โอ้โหโอ้โหดูสิครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็แยมเบอร์รี่เนี่ยครับผมมันก็คือขนมปังเนยถั่วนะครับผลไม้นะก็จะมีสตรอเบอรี่มีกีวีแล้วก็มีลูกเบอร์รี่นะครับน่าจะเป็นแอปเปิลด้วยแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงามมาก เนี่ยมันต้องกินอย่างนี้ อืมอร่อยมากเวลากัดเข้าไปอ่ะได้เนื้อของผลไม้เป็นรสชาติของผลไม้แล้วอ่ะขนมปังที่กรอบๆแล้วมันมีเนยถั่วผมปลื้มมากเนยถั่วเนี่ยผลไม้ที่เนี่ยอร่อยมากสดๆเลยอ่ะสตรอเบอรี่ครับกับเนยถั่วความอร่อยที่ห้ามไม่ได้ แล้วก็มีเมนูของของหวานนะเยอะแยะเลยนะครับใครที่ชอบ honey toast ก็มีนะครับเยอะแยะเลยนอกจากเมนูอาหารสไตล์ออสเตรเลียแล้วนะครับที่นี่ก็ยังมีเมนูอาหารสไตล์ของไทยๆด้วยเหมือนกันนะครับและที่พลาดไม่ได้คอกาแฟอย่าลืมมีเมนูพิเศษอยากจะแนะนำกันนั่นก็คือนี่
Premium Lemonade Espresso ค่ะ
โอ้ยดูสิครับหน้าตาน่าทานขนาดไหนครับต้องเป็นเมนู signature เท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญตัวเลมอนเนดนี่ทางร้านทำเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราทำไซรัปเองเลยนะคะ
ว้าวพิเศษปะล่ะครับ
ใช่
หืมวิผมจะบอกเลยนะใครที่อยากทานอะไรที่สดชื่นสดชื่นนะครับช่วงนี้อากาศร้อนด้วยแนะนำเลย Premium Lemonade Espresso นะครับอร่อยมากทางร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงบ้างครับเนี่ย
ทางร้านนะคะ เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะ
อ่า อ่าเก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับใครที่อยากกินอาหารเมนูสไตล์ออสเตรเลียแล้วก็เมนูไทยๆนะครับมาที่ร้าน Reminder ได้เลยเดี๋ยวผมจะปักหมุด จี พี เอส ไว้ที่คอมเมนต์นะครับตามมากินกันได้เลยนะครับรับรองร้านไหนที่ลุงติ๊บไปกินนะครับอร่อยไม่จกตาไปกินกันได้เลยครับแล้วเทปหน้าเจอกันครับ